เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่หนึ่งชายวัย 30 ปลาย ที่เพิ่งขับรถกลับจากการส่งของต่างจังหวัดตอนนั้นเป็นเวลาดึกมาก พี่หนึ่งเหนื่อยล้าจนแทบลืมตาไม่ขึ้น เขาขับผ่านถนนสายรองช่วงรอยต่อระหว่างจังหวัด ถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยต้นยางนาและป่าละเมาะมืดๆ ไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว ขณะที่กำลังมองหาที่จอดรถเพื่อพักสายตา จู่ๆเขาก็เห็นปั๊มเล็กๆ ที่อยู่ข้างถนน มีแสงไฟสีเหลืองมนๆจากร้านสะดวกซื้อ เขารีบเลี้ยวเข้าไป ตัวปั๊มเป็นแบบเก่าๆ ไม่มีป้ายแบรนด์ดัง มีป้ายเขียนว่าเติมใจปิโตรเลียม พอเข้าไปจอด พี่หนึ่งก็เห็นชายวัยกลางคน ใส่ยูนิฟอร์มปั๊มน้ำมัน ยืนตรงหัวจ่าย พักได้ครับพี่ จะหลับในก็อันตราย ชายคนนั้นพูดยิ้มยิ้ม แล้วชี้ไปที่ม้านั่งข้างร้านสะดวกซื้อ พี่หนึ่งขอบคุณก่อนที่จะเดินไปนั่งเอนหลังแล้วเผลอหลับไป กลางดึกเขาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงคนเดินลากเท้า เสียงชัดมากเหมือนอยู่ใกล้แค่ไม่กี่ก้าวแต่พอหันไปมองก็ไม่เห็นใคร เขาคิดในใจอาจเป็นพนักงานหรือคนขับรถคนอื่น เลยไม่สนใจ ล้มตัวลงนอนต่อ เช้ามาพี่หนึ่งสะดุ้งตื่นเพราะเสียงนกร้อง เขาลุกขึ้นมา เตรียมจะไปซื้อกาแฟ แต่ร้านสะดวกซื้อที่เคยมีไฟสว่างเมื่อคืน ตอนนี้ปิดสนิท ประตูล็อกสนิมเขอะ ปั๊มน้ำมันทั้งปั๊มดูเก่าโทรมรกร้างเหมือนทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว หัวจ่ายน้ำมันถูกถอดสายออก ฝุ่นจับแน่น ขยะปลิวว่อน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย แม้แต่คนเดียว พี่หนึ่งรีบเดินกลับไปที่รถ เจอชาวบ้านคนหนึ่งขี่จักรยานมาเลยโบกถาม พี่ครับ ที่นี่ปั๊มยังเปิดอยู่ไหมครับ ชาวบ้านมองอย่างแปลกใจแล้วตอบว่า โอ้ยปั๊มนี้มันปิดเป็น10 ปีแล้ว ที่นี่เคยมีคนตายด้วยนะ เด็กปั๊มหลับอยู่รถพุ่งเข้ามาชนหัวจ่ายตายคาที่เลย พี่หนึ่งหน้าเผือกรีบสตาร์ทรถออกจากที่นั่นทันที ทุกวันนี้เขายังจำใบหน้ายิ้มยิ้มของพนักงานคนนั้นได้ ใบหน้าที่ดูอ่อนล้า เหมือนยังทำงานอยู่ แม้ไม่มีใครเติมน้ำมันอีกแล้ว